เปิดสถิติหวยออก งวดวันที่หนึ่งธันวาคมย้อนหลัง สิบ ปี พบเลขเบิ้ลมาแรงออกบ่อย เตรียมนำไปลุ้นโชคสลากกินแบ่งในงวดนี้ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองสลากได้สัญจรออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จังหวัดนครราชสีมาเรามาเช็ค สถิติย้อนหลังหวยออก สิบ ปี งวด หนึ่ง ธันวาคมกันครับ แต่ละปีส่วนใหญ่ออกเลขอะไรบ้าง เพื่อให้ท่านผู้ชมได้นำไปวิเคราะห์ตัวเลขเลขไหนเด่น เลขไหนมาแรง พร้อมแนวทางที่น่าสนใจ ในงวดนี้กันครับ ไปเช็คกันเลยครับ เลขเบิ้ลที่ยังไม่เคยออกคือ สามสามห้าห้าแปดแปด เลขที่ออกบ่อยมากที่สุดคือ ศูนย์ห้าแปด รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออกบ่อยสุดคือ ห้า รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ยังไม่เคยออกคือ หนึ่ง เลขท้ายสองตัว เลขที่ออกบ่อยสุดคือ เจ็ด เลขท้ายสองตัว เลขที่ยังไม่เคยออกคือ ห้าเก้า สรุปทวนกันอีกครั้งนะครับ เลขเบิ้ลที่ยังไม่เคยออกคือ สามสามห้าห้าแปดแปด เลขที่ออกบ่อยมากที่สุดคือ ศูนย์ห้าแปด รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออกบ่อยสุดคือ ห้า รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ยังไม่เคยออกคือ หนึ่ง เลขท้ายสองตัว เลขที่ออกบ่อยสุดคือ เจ็ด เลขท้ายสองตัว เลขที่ยังไม่เคยออกคือ ห้าเก้า น่าซื้อเลขเบิ้ลติดไว้ โอกาสร่ำรวย เลขเบิ้ล เลขหาม ออกบ่อย เมื่อมีกองสลากสัญจร สำหรับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หากถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ